สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ TTS Channel นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นคลิปแรกเลยของช่องเราเนอะของช่องนี้นะที่ทำมานะครับ ก็ก่อนอื่นรบกวนอาจจะรบกวนเพื่อนๆขอไลค์นะครับ ถ้าข้อมูลมันเป็นประโยชน์เนอะแล้วก็รบกวนกด Subscribe ให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเองเนี่ยแหละในการหาข้อมูลมาแบบมาแชร์มาเป็นคอนเทนต์เรื่อยๆนะครับ อ่ะมาเข้าเรื่องเลยนะครับ ก็คือตัวนี้เองครับเราอยู่ในเกมของ NinoKuniCrossWorlds นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกมเกรดเลเวล MMO นะครับ สามารถเล่นได้ทั้งตัวคอมพิวเตอร์ PC นะครับ แล้วก็ระบบปฏิบัติการของพวกมือถือทั้งหลายนะครับ iOS Android เล่นได้หมดเลยนะครับ ตัวเกมนี้จริงๆ มันไม่ได้ถึงกับใหม่มากนะครับ มันเปิดตัวมาวันที่ 25 พฤษภาและประมาณ 2 เดือนแล้ว ตอนนี้นับถึงวันนี้นะ ผมทำคลิปวันนี้นะครับ วันที่ 2 สิงหานะ มันประมาณ 2 เดือนกว่าแล้วนะครับ ที่คอนเทนต์หลักเลยวันนี้ที่จะมาแชร์ครับ ก็คือเรื่องของว่าเกมเนี้ย มันเล่นแล้วเนี่ยมันสามารถได้เงินเป็นเงินจริง ๆ หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็มีข้อมูลของผมด้วยนะครับ ที่แบบ เล่นมาแล้วก็ได้เงินจริงๆไหมเนี่ยผมมีทำข้อมูลเก็บไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาแชร์เพื่อนๆดูเผื่อเป็น guideline เป็นแนวทางเพื่อนๆนะครับ ซึ่งถ้าถามผมเลยอะครับ ผมอะ เล่นเกมนี้จากเริ่มแรกอะครับ ด้วยความที่ว่าอยากเล่นมากกว่านะครับ ก็คือตอนนั้นผมไม่ได้มองหรอกว่า เกมเนี้ยจะต้องแบบมาให้เงินผมจะได้เงินจากมันเป็นกอบเป็นกำอะไรเงี้ยผมไม่ได้มองอย่างนั้นเลยนะ ผมอยากเล่นเพราะความสนุกเพราะว่าเป็นงานอดิเรกที่ชอบเล่นเกมอะไรเงี้ย แล้วก็พอเล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะเรามองเห็นแล้วว่า เอ้ย มันมีเป็นช่องทางหนึ่งอ่ะ ที่สามารถได้เงินได้ด้วยตรงเนี้ย ก็เลยอยากจะมาแชร์เพื่อนๆด้วย เพราะผมมองว่าเกมนี้เองครับ สายฟรีเลยนะใช้คำว่าสายฟรีนะสายฟรีอ่ะ เขาสามารถได้เงินจากตรงนี้จริง ๆ แต่อาจจะมีข้อจำกัดบางอย่างนะครับ เดี๋ยวลองอธิบายดูมันประมาณไหนนะครับ อ่ะมาเข้าประเด็นเลยก็คือ อย่างตัวนี้เลยครับ เงินที่เราจะได้มาได้มาจากตรงไหนบ้างนะครับ หลักๆมันจะเป็นของตัวเหรียญนะครับ เหรียญมันจะมี 2 ตัวนะครับ NKT กับ NKA นะครับ แต่วันนี้ผมจะขอมุ่งไป NKA ก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทราบ NKT เดี๋ยวทำคลิปเพิ่มเติมให้ ถ้าอยากรู้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกไว้ละกันนะครับ อ่ะ ตัวนี้เลย NKA นะครับ NKA เกิดจากการแปลงวัตถุดิบตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัว Asterite นะครับ ตัวเนี้ยเราก็แปลงไปเป็นเหรียญนะครับ แปลงไปเป็นเหรียญเนี่ยเพื่อไปเทรดแล้วก็ไปขายตามแพลตฟอร์มต่างๆ หรือจะส่งกันโดยตรงก็ได้ของผู้เล่นในเกมนะครับ ซึ่งตัวนี้ถามว่า Asterite นะครับ ได้มาได้ยังไง ก็คืออันนี้นะครับจะเป็นตัวเว็บของเขาเลยนะครับ เป็น NinoKuni Netmarble นะครับ เพื่อนๆเขาเข้าที่เว็บเขาได้เลยนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงคำว่าแนะนำเกม แล้วก็ตรงคำว่า blockchain นะ เสร็จแล้วทีนี้ก็จะมาที่หน้าต่างนี้แหละนะครับ ก็ที่ผมบอกเนาะมันจะมี 2 เหรียญที่เป็น NKT กับ NKA 2 ตัวนี้นะครับ ก็ดูหลักๆนะครับNKA คืออะไรนะครับNKA มันก็บอกแล้วว่าเป็นโทเค็นของ Asterite นะครับ ซึ่งตัวนี้เองครับมันก็จะใช้ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันในเกมตัวนี้แหละนะครับ ซึ่งวิธีการได้มาล่ะมีอะไรบ้างนะครับ หลักๆนะครับจะมีด้วยกัน2อีเวนต์หลักๆ 1 ก็คือลานประลองต่อสู้หุบเขาลาวา 3 vs 3 นะครับ ซึ่งตัวนี้เองครับมันก็จะเป็นการที่เราเหมือนจับทีม random เนอะแล้วก็มาต่อสู้กันเองนะครับแล้วเราก็ได้เป็นตัว ranking ซึ่งตัวนี้ครับเราต้องอยู่ใน rank ระดับที่ 10% ขึ้นไปของผู้เล่นทั้งหมดนะถึงเราจะได้รางวัลเป็น Asterite นะครับ อย่างที่ 2 เลยคือลานประลอง Emergent ลานประลอง Emergent คืออะไร ก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆมาเล่นแล้วครับเราจะมีเหมือนพวกสัตว์เลี้ยงพวกนี้ครับที่เป็นเหมือนคู่หูอะเหมือนคล้ายโปเกมอนอะที่คู่หูออกไปร่วมต่อสู้กับเราเนอะ และทีเนี้ย เราก็ต้องมีการจัดทีมนะครับก็คือจัดทีมมาเนี้ยจัดทีมในการต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับซึ่งตัวนี้มันจะมีเรื่องของการแบบ แพ้ชนะทางกันอยู่นะครับก็คือไม่ได้หมายความว่าแบบเรามีตัวละครที่แบบ ดาวเยอะๆเลยเก่งๆเลยจะชนะเสมอไปไม่เกี่ยวนะครับถ้าเกิดฝั่งนู้นเขามีตัวที่แบบชนะทางธาตุเราเนี่ยเราอาจจะแพ้ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เองก็เหมือนกันนะครับ ก็คือเราจะต้องอยู่ใน rank ที่เกิน 10% นะครับมากกว่า 10% ขึ้นไปถึงจะได้เป็น Aetheryte เหมือนกันเหมือนข้างบนเลยนะ แต่เดี๋ยวตัวจำนวนรางวัลมันจะต่างกันนิดนึงเดี๋ยวผมอธิบายในเกมเพิ่มเติมนะครับ เสร็จปุ๊บพอเขามีการแจกจ่าย Aetheryte ตัวนี้มาครับเราก็ทำการแปลงนะครับแปลงเป็น NKA ตรงนี้นะครับหลังจาก NKA ปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็ส่งเข้าไปอยู่ตัวของ Mabek Wallet นะครับตัวนี้มันจะเป็นกระเป๋าเป็นตัวแอปนะครับที่เป็นกระเป๋าดิจิตอลของตัวเกมตัวนี้แหละนะครับเหมือนพอเราแปลงไปแล้วครับมันจะไปอยู่ในกระเป๋าตรงนี้เนอะ แล้วหลังจากที่เราแปลงเข้ามาในนี้แล้วครับเราจะสามารถหนึ่งก็คือ ส่งไปให้กับคนที่มีกระเป๋า Mabek เหมือนกันโดยตรงได้เลยนะมันก็จะมีค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะครับ อย่างที่2เลยคือการส่งออกนะครับส่งออกไปยัง Exchange อื่นๆนะครับ ก็คืออย่างตัวนี้เองครับสมมติเราเอาไปขายแล้วเนอะซึ่งตัวนี้มันจะขายเป็นตัวของ MBXL หน่วยสกุลเหรียญนะหน่วยสกุลเหรียญคือ MBXL นะครับ จาก MBXL ตรงนี้ครับมันจะแปลงเป็น MBX นะครับเหรียญตัวเนี้ยเหรียญ MBX นะครับจาก MBX เนี่ยมันจะแปลงเป็นเหรียญ Clay เหรียญ Clay เนี่ยจะเป็นคริปโตเคอเรนซีและที่เราเทรดกันในตลาดอยู่แล้วนะครับหลังจากเหรียญ Clay แล้วเนี่ยเราก็จะส่งไปยัง address นะครับตามที่เพื่อนๆอาจจะมีแบบมี address อยู่อย่างเช่นแบบอยู่ใน Binance อยู่ในKuCoin Gate.io อะไรเงี้ยพวกกับตาม exchange ต่างๆที่เรามีนะครับแล้วเราก็สามารถแปลงเป็นเงินสดตรงนั้นก็ได้นะครับหรือ อันนั้นอะถ้าเกิดบางคนที่แบบมันไม่ถนัดทางนี้เนอะแบบเราไม่ใช่สายคริปโตอะเราไม่ได้แบบเก่งขนาดนั้นอะผมว่าเนี่ยก็เราสามารถหาในกลุ่มก็ได้นะครับกลุ่มที่แบบมีพวกพ่อค้าแม่ค้าที่เขารับพวก NKA NKT อย่างเงี้ย เราสามารถเอาเหรียญเนี่ยอันเนี้ยครับส่งไปให้ address เขาได้เลยเนอะแล้วเขาก็โอนเงินเป็นแบบเป็นบาทให้เราเลย ก็เร็วกว่าแต่ก็ อาจจะได้น้อยกว่านิดนึงแต่ไม่เยอะผมบอกเลยว่าไม่เยอะ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับจำนวนของเปอร์เซ็นต์ ที่เมื่อกี้เขาบอกครับว่า 10% นะครับ 10%เนี่ย อยู่ไหนวะแป๊บนึงนะ <laughs> หาไม่เจอโอเคครับเจอละ ก็ตัวนี้ครับ อยู่ที่ตรงหุบเขาลาวาตรงนี้เนอะมันจะมี2ตัวหุบเขาลาวากับ Emergent ตรงนี้เนอะหุบเขาลาวาเข้าไปก่อนนะครับ และทีนี้เองตอนนี้มันเป็นซีซั่น3แล้วผมผ่านมา2ซีซั่นแล้วนะครับอันนี้เริ่มซีซั่น3นะครับ ก็ตัวนี้เวลาเพื่อนๆดูนะครับดูตรงคำว่ารางวัลอันดับตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าสังเกตดูนะครับ ตัวอย่างอันดับที่1เนี่ยได้ถึง 100,000 Aetheryte นะครับ แล้วก็อันดับถึง top 100เนี่ยได้กันเป็นหลักหมื่นนะครับ แต่ถ้าผมพูดตรงๆว่าถ้าเราเป็นสายฟรีนะครับสายฟรีที่เขามาหารายได้ครับ ตัว1ถึง100เนี่ยไม่ต้องหวังเลยนะครับยากมาก ค่อนข้างยากมากๆแต่ก็ไม่แน่อันนี้ก็ไม่แน่แต่มันยากมากจริงๆนะครับอย่างที่ผมเคยทำได้เต็มที่อ่ะผมอยู่ใน top 1คือเต็มที่และเต็มกลืนเลยนะครับ เพราะผมก็อาจจะมี skill play แบบกลางๆธรรมดาไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมาในสายฟรีครับจริงๆ top 1เนี่ยมันเป็นเป้าหมายที่ผมว่าก็โอเคแล้วแหละ เพราะอย่างน้อยครับเราได้มา 5,000 Aetheryte เนี่ยทุก week เลยนะจ่ายทุก week ทุกวันจันทร์จ่ายหมดนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวซีซั่นต่อนะครับ อย่างซีซั่นเองจบซีซั่นอย่างเงี้ยครับเขาก็จะจ่ายเราอีกทีนึงนะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยอ่ะสมมติ อยู่ใน top 1เหมือนเดิมนะครับ top 1% เนี่ย เราก็ได้อีก 8,000 นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าอย่างตัวหุบเขาลาวาเองครับมันจะเป็นการเริ่มซีซั่นกับเริ่ม week อะไม่พร้อมกัน งงไหม ไม่งงเนอะก็คือเหมือนแบบอย่าง ตัวเนี้ยตัวกิจกรรมนี้เองครับเดิมเนี่ยมันเริ่มประมาณวันพุธเนอะแล้วทีเนี้ย พอเวลามันจบซีซั่นมันก็จบวันพุธเสมอ นะครับทำให้เวลาสมมติว่ามันอยู่ในช่วงจบซีซั่นแล้วอ่ะ ลืมอธิบายไปนะครับ1ซีซั่นคือประมาณ1เดือนนะ1เดือนนะครับ ก็คือถ้าจบเดือนเนี่ยเขาจะตัดของรางวัลซีซั่นให้เรา1ครั้งนะครับ ก็คือใน week สุดท้าย week 4สิ้นเดือนเนี่ย สมมติเพื่อนๆได้ 1% เนอะได้มาที่ 5,000 Aetheryte วันจันทร์แล้ว พอผ่านไป2วันเนี่ย เราก็จะได้มาอีก 8,000 ซึ่งเป็นการตัดซีซั่นเท่ากับ week เนี้ย เราได้มาแล้วมา 13,000 นะ 13,000 Aetheryte นะครับโดยที่อันเนี้ยที่ได้มาไม่ได้รวมนะครับในตัวของลานประลอง Emergent อันนี้ไม่รวมกันนะแยกกันเลยนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยบอกอย่างหนึ่งก็คือว่ากิจกรรมนี้เองครับหุบเขาลาวา3 vs 3อ่ะ มันเป็นการรวมของทุกเซิร์ฟเวอร์นะ เราก็จะเห็นแบบมีคุณพี่บอยมิโนรุอย่างเงี้ยอ่ะระดับสุลต่านอย่างเงี้ย ที่เราจะต้อง อาจจะต้องเจอเขาในการ fight จริงนะครับซึ่งอันนี้เราก็ต้องยอมเขาแหละเราสู้เขาไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เองนะครับเราจะเจอผู้เล่นทุกเซิร์ฟเวอร์เลยผมเลยแนะนำว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสายฟรีเนอะเข้ามาใหม่อ่ะ ประมาณ 1% เนี่ยคือสุดๆแล้วหรือถ้าเกิดแบบเล่นแบบไม่ตึงมากก็ 3% 5% ก็อาจจะพอไหวนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวดูตัวของ ลานประลอง Emergent กัน หน้าตาประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเนอะ มันก็จะมีการเหมือนปิดด้วยนะครับแบบ ตัวไหนธาตุมันจะมีการบอกธาตุกันอยู่นะธาตุน้ำธาตุพืชอย่างเงี้ยครับธาตุไฟธาตุมืดธาตุแสง นะครับ อย่างนี้ตอนนี้ผมอยู่ระดับที่60กว่านะ60กว่าผมดูระดับสูงใช่ไหม แต่ว่าตัวเนี้ยบอกเพื่อนๆก่อนว่าการต่อสู้ของ Emergent ตรงนี้ครับมันเป็นการต่อสู้เฉพาะภายในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับก็คือผมจะไม่ได้เจอพวกแบบสุลต่านน่านฟ้าเมืองไทยเนอะ พอดีผมเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับ ก็เลยจะเจอแต่ผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันนะครับซึ่งตัวเนี้ย มันจะเป็นข้อหนึ่งที่ว่าเราอาจจะแบบไม่ต้องตึงมือมากนะครับเพราะเราก็เจอกับผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันที่อาจจะไม่ใช่แบบเซิร์ฟเวอร์ที่คนไทยลงหนักๆอะไรเงี้ยครับ เราก็อาจจะมีโอกาสที่อยู่ใน1ใน top 100ได้นะครับอ่ะผมดูให้ของรางวัลก่อนนะครับ ของรางวัลรายสัปดาห์นะครับอันเนี้ยอย่างอันดับหนึ่งได้ประมาณสัก 14,000 Aetheryte จริงๆมันน้อยกว่าเราหุบเขาลาวาเยอะนะแต่ก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าหุบเขาลาวาสู้ทั้ง global นะครับแต่อันเนี้ยเราสู้เฉพาะเซิร์ฟเวอร์เราของรางวัลมันก็ต้องน้อยกว่าเป็นธรรมดานะครับ อย่างตัวของลานประลอง Emergent เองอ่ะผมมองว่า1ถึง top 100ผู้เล่นสายฟรีเป็นไปได้อ่ะผมพูดเลยเป็นไปได้ นะครับ เพราะอย่างตัวนี้เองครับ อย่างบางคนเนี่ยอ่ะ ถ้าเพื่อนสังเกตดูเห็นปะตัวเนี้ย มันก็เป็น Emergent 3 ดาวเองนะเห็นปะ3 ดาวแต่เขาเอามาเล่นในระดับ rank ที่ 6 เลยนะไม่น้อยนะที่ 6 อ่ะ คือเหมือนถ้าเกิดเราจัด deck ดีๆอย่างเงี้ยครับ Emergent เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องระดับ top class มาสู้ก็ได้นะอาจจะเป็น Emergent ตัวรองที่พัฒนาขึ้นมานะครับ อ่ะเดี๋ยวพูดตรงนี้ต่อนะครับในส่วนของรางวัลของซีซั่นนะครับอันนี้ก็ ทุกซีซั่นตัดเหมือนกันนะครับแต่ว่าข้อของ Emergent เนี่ยจะต่างกับ 3 vs 3 ของหุบเขาลาวาอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือของตัว Emergent เนี่ย มันจะเป็นการตัดรอบสัปดาห์กับรอบซีซั่นเนี่ยวันเดียวกันก็คือวันจันทร์นะครับก็คืออย่างเงี้ยสมมุติว่าทุก week เนี่ยเพื่อนๆอยู่สักอันดับแบบ อ่ะ 3% สมมุตินะ 3% อยู่ 3% อย่างเงี้ยอ่ะทุกวันจันทร์ก็ได้ทุก 2,000 2,000 2,000 ไปเรื่อยใช่ไหมครับ แต่พอถึงวันจันทร์ที่สิ้นเดือนนะครับ เราก็จะได้ประมาณ 2,800 ตรงนี้สมมติผมอยู่ top 3นะสมมติ นะครับอันเนี้ยคือของการจ่ายของ Emergent อ่ะมันจะเป็นการจ่ายที่ซ้ำกันไม่เหมือนกับหุบเขาลาวานะผมก็เลยบอกว่าจะใช้เพื่อนๆอ่ะ เน้นตัวลาวามากกว่านิดนึง นะครับแต่ก็ต้องอาจจะต้องแบบ หัวร้อนอยู่นิดนึงนะอันนี้เตือนไว้หน่อยนึงนะอาจจะดูขัดใจเราในบางครั้งในการเล่นนะเพราะว่า ทีมอะครับมันเป็นการทีม random เราไม่สามารถจับคู่ทีมของเราเองอะเราไปสู้กับเขาได้เนาะ เพราะฉะนั้นในการต่อสู้อะมันจะแบบไม่มีการสื่อสารไม่ได้มีการแบบ conversation อะไรกันเลยมันเลยอาจจะทำให้แบบไม่เข้าใจกันในการแบบเข้าออกหรือการต่อสู้อย่างเงี้ยครับ เสร็จปุ๊บ แล้วถ้าถามต่อว่าแล้ว Aetheryte เนี่ยเอาไปทำอะไรถ้าเกิดว่าเราไปขายกันหมดเลยเหรอตอนนี้ Aetheryte ทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวเหรียญนี่ครับแลกเปลี่ยนเหรียญตราตรงนี้ครับเราก็กดเข้ามานะครับ จะอยู่ข้างบนสุดเลยนะครับ Aetheryte เขาจะบอกว่าแลก สามารถเอาตัวนี้แลกอะไรได้บ้างนะครับซึ่งจากเดิมเลยอะครับหลักๆที่เขาอยากได้กันนะที่สุลต่านอยากได้กันนะก็คือ2อันนี้นะครับก็คือผลึกเวทมนต์ดำและพวกหินดีบวกระดับสูงนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับตัวผลึกเวทมนต์ดำอ่ะ มันจะหาได้จากการเอา Aetheryte ไปซื้อเท่านั้นอันนี้คือเป็นการตีบวกระดับสูงๆนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้เองครับ มันมีตัวของบอสแมปที่ drop ตัวผลึกเวทมนต์ดำแล้วผมก็เลยมองว่าอย่างผมเองอ่ะ ผมไม่จำเป็นต้องใช้ Aetheryte อะครับในการซื้อของพวกนี้เลยสักชิ้นนะเพราะผมยังไม่อยากได้ อย่าง Emergent พวกนี้ ผมก็มองว่ามันยังไม่ถึงขนาดแบบ ต้องมีขนาดนั้นหรือจำเป็นต้องมีอะไรเงี้ยผมก็ไม่ซื้อเนอะอย่างเช่นได้กล่องถูกมันจะเป็นกล่องสุ่มนะเนี้ย ซึ่งมันก็มีโอกาสเกลือเยอะอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งผมไม่ใช่คนที่มีดวงอยู่แล้วผมก็ไม่ลงกับพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยเอา Aetheryte ทั้งหมดของผมอะ แปลงเป็นเหรียญแล้วขายเสมอเลยขายตลอดไม่มีการผมไม่เคยใช้เลยสักครั้งนะครับ แล้วก็ที่ผมดูจากตัวของที่มีณตอนนี้เองนะผมมองว่า ไม่จำเป็นขนาดนั้น ส่วนต่อมานะครับเพื่อนๆก็คือในส่วนของตัว Roadmap ปี 2022 นะครับก็คืออย่างที่ผมบอกเนอะ ว่าอย่างในมุมมองผมเองอะ Aetheryte เนอะ มันตัวร้านค้าเองอะครับไม่ได้มีสินค้าที่แบบน่าสนใจเท่าไหร่ในสำหรับตัวผมนะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนอะมองอย่างนี้เหมือนกันก็คืออย่างนี้ก็แสดงว่าเอาเหรียญมาขายกันหมดเลยสิไม่มีการแบบจะเอาไปซื้อขายอะไรกันซื้อขายอะไรในเกมกันแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ย ซึ่งในส่วนนี้เองครับ ในตัวของ Roadmap อะช่วงไตรมาส 3 ของปีนี้เลยเนาะเขาก็จะเพิ่มตัวระบบของตัว staking เข้ามา staking คืออะไรนะครับมันเปรียบเสมือนเป็นการที่เราเอาตัวเหรียญหรือตัวของ Aetheryte เงี้ยครับไปฝากเพื่อที่จะเอาตัวผลตอบแทนอ่ะเป็นดอกเบี้ยของตัวเหรียญกลับคืนมาให้เราก็คือเหมือนเรามีอาจจะถือเหรียญไม่เฉยๆอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็ไป stake ไว้ ไม่ได้ขายเนอะก็คือ stake ไว้แล้วก็เพื่อกินดอกเบี้ยไปเรื่อยๆนะครับ อย่างที่2เลยคือเรื่องของการอัปเดตสินค้านะครับก็คืออาจจะมีการอัปเดตตัวของสินค้าใหม่ๆเข้ามาในร้านของตัว Aetheryte ตัวเนี้ยนะครับจากเดิมที่ผมบอกว่าตัวสินค้ามันไม่ถึงกับแบบไม่ได้ว้าวซ่ากับผมเนอะไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นนะครับก็คือมันอาจจะมีการเพิ่มตัวสินค้าที่แบบน่าสนใจเพิ่มเติมนะครับก็คืออาจจะทำให้ตัวเนี้ย พวกสุลต่านเองหรือว่าพวกที่แบบคนที่เขาเติมเงินอยู่แล้วเนี่ยอาจจะต้องการ Aetheryte ครับเพื่อจะมา ซื้อสินค้าตัวใหม่ตัวนี้ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ เรื่องของตัว NFT นะครับก็คืออาจจะมีการเพิ่ม NFT ในช่วงไตรมาส 4นะครับอันนี้ตัวส่วนตัว detail เองอ่ะ ก็ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเขาจะเป็นลักษณะเป็นยังไงนะครับหรือจะเป็นการแบบขาย ID เป็น NFT ไหมหรือยังไงเนี่ยอันนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับแต่ถ้ามีข้อมูลเนี่ยยังไงจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังเนาะนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัวหน้าต่างสำหรับในการแลกเปลี่ยน Aetheryte เป็นตัวเหรียญนะครับ ก็คือให้เพื่อนเข้ามาที่คำสั่งตัวนี้ที่คำว่าร้านค้านะครับ แล้วก็อยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับคำว่าแลกเปลี่ยนโทเค็นตรงนี้กดเข้ามาเลยนะครับ มันจะมีด้วยกัน 2 ตัวนะครับ ก็คือจะเป็น NKT ที่เป็น Territe นะครับ แล้วก็ NKA นะครับที่เป็นตัวของ Aetheryte นะครับ อัตราการแลกเปลี่ยนปัจจุบันตอนนี้ครับก็คือ 462 ต่อ1นะครับต่อ 1 เหรียญนะครับ ซึ่งอัตราตรงนี้เองครับมันจะมีการแปรผันด้วยนะครับตามจำนวน Aetheryte ที่ออกมาในตลาดนะครับ อย่างเช่นสมัยก่อนอะตอน peak ครับมันเคยขึ้นไปประมาณพันกว่าเลยนะพันกว่า Aetheryte ต่อ1เหรียญก็คือตอนนั้นมันเฟอร์มากนะครับด้วยความที่หนึ่งก็คือมันจะมีพวก ID bot ด้วยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เขามีการแก้ไขตรงนี้ไปแล้วประมาณหนึ่งนะครับทำให้ตัวการแลกเปลี่ยนต่อ1เหรียญเนี่ยมันน้อยลงไปนะครับ ก็เหลือแค่ประมาณ 400 กว่าต่อ 1 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ในการสมมุติว่าเรามีคำสั่งแลกเปลี่ยนนะครับเขาจะมีข้อจำกัดอยู่ก็คือ 1 วันเนี่ยสามารถแลกได้ไม่เกิน 10 เหรียญนะครับ ก็คือจะมันรีทุกวันช่วงเวลาบ่ายโมงก็จะมีการรีครั้งหนึ่งนะครับ อย่างตัวนี้เองครับผมก็กดแลกเปลี่ยนสมมติเรากดแลกเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ซึ่งพอกดแลกเปลี่ยนมาแล้วครับ มันจะมีตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือ NKA ต้องใช้เป็นตัว Black เป็นตัวของ Black DIR นะครับ ในการที่จะแลกเปลี่ยนเหรียญตรงนี้ มันเป็นค่าธรรมเนียมแหละ โดยค่าธรรมเนียมเนี้ยมันจะคิดตามที่ราคาขายตอนนั้นนะครับนะคิดที่ 20%เหมือนเราเป็นค่าเนี่ยเช่นว่าเพื่อนๆขายเป็น 100 บาทอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนขอค่าธรรมเนียมตัวเกมนี่แหละครับเขาจะเก็บค่าธรรมเนียมเรา 20%เพื่อเป็นค่าแก๊สของเขานะครับ ซึ่งตัว Black DIR เองครับเราสามารถกดซื้อนะครับตรงนี้เลยนะครับ กดซื้อได้จากร้านค้าได้เลยนะครับในส่วนตัวของ Black DIR นะครับ ซื้อที่ไหนนะครับเราก็อยู่ที่ร้านค้าอยู่แล้วครับ กดแหล่งที่มาแล้วก็ร้านค้า Black DIR ได้เลยอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวของการใช้ Black DIR เองอ่ะมันจะคิดคำนวณตามค่าเงินณตอนนั้นด้วยนะครับตรงนี้เนาะพอเสร็จปุ๊บนะครับ เรากดแลกเปลี่ยนแต่ว่าคำสั่งเนี้ยกว่าจะตัวหน้าต่างนี้เองครับ จะขึ้นมานะครับ ก็ต่อเมื่อเพื่อนๆผูกกับตัว MBX Wallet ให้เสร็จก่อนอยู่ทางขวาล่างแต่ผมผูกไปแล้วนะ มันก็เลยไม่ขึ้น ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นใหม่ครับ มันจะขึ้นลิงก์เพื่อให้ผูกนะครับ แล้วเราก็ไปโหลดแอปในมือถือนี่แหละ แล้วก็มาตัวสแกน QR code ลิงก์ซิงตัวนี้ให้จบนะครับ เราจะได้สามารถตัว transfer ไปมาได้แหละนะครับขั้นตอนเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาแชร์ในส่วนของข้อมูลของผมต่อนะฮะ จริงๆ ตอนทำข้อมูลเสร็จมาผมก็ตกใจเหมือนกันนะ จริงๆ ไม่อยากเปิดดูเหมือนกันอะพอเปิดดูแล้วก็แบบทำใจไม่ได้ประมาณหนึ่งกัน ว่าเราจะเติมหนักหน่วงอะไรขนาดนี้นะครับ อ่ะ มา ครับอ่ะนี่เป็นข้อมูลที่ผมทำไว้เลยนะตั้งแต่แบบเล่นเกมอ่ะ เกมมันเปิดวันที่25พฤษภาเนอะ อันนี้ผมก็ตัดเป็นรอบเดือนนี่แหละสิ้นเดือนผมตัดทีนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าผมมาเป็นคนทำข้อมูลรายจ่ายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะผมจะเห็นตัวเลขตัวเนี้ยอยู่แล้วนะครับแต่ไม่เคยเรียกดู report นะทำจริงนะเพื่อนๆแต่ไม่เคยเรียกดู report เลยกลัวมันฟ้องว่าเป็นอันดับหนึ่งในการเติมเกมนะฮะ ไม่อยากเห็นอันนี้เท่าไหร่นะครับ ก็อย่างที่บอกเพื่อนไปตั้งแต่ต้นคลิปเนอะว่าแบบผมเล่นเกมเนี้ยตอนแรกอะด้วยความที่แบบอยากเล่นเพราะมันสนุกภาพมันดูน่ารักดีเกมมันดูน่ารักสวยๆอะไรเงี้ย ไม่ได้คิดว่าจะมา earn นะครับก็เลยเหมือนแบบเติมปกติเลยอยากเติมอะไรก็เติมเข้าไปปกติอย่างเดือนแรกอะผมเติมไป 3,000 นะ แล้วก็เดือนที่2นะครับพอเดือนที่6เนี่ยพอช่วงเนี้ยมันเริ่มมีคอนเทนต์ของพวกแบบลานประลองเข้ามาอะไรเงี้ยมากขึ้นแล้วผมก็เลยเริ่มมีการ earn มีการแปลงเหรียญแล้วนะครับอย่างเช่นเดือนเนี้ย ผมก็เติมไปประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับเติมเพื่อความสนุกผมเนี่ยแหละ 7,000 กว่าบาท แล้วก็ เหรียญเนี่ยผมเอาไปขายได้เงินสดมาประมาณ 5,000 กว่า นะครับ 5,093 บาทนี่แหละผมก็มีการ มีทั้งขายในแบบขายคนโดยตรงก็มีนะครับแล้วก็ส่งไป Exchange ก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เนี่ยค่าธรรมเนียมประมาณ 1,000 กว่าครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูครับประมาณสัก 20% อยู่แล้วนะครับ 20% โดยประมาณนะ ของตัวราคาขายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อย่างล่าสุดนะครับก็คือเดือนนี้สิ้นเดือนนี้ที่ผ่านมาครับผมก็มีการขายหมดเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 4,300 บาทนะครับแต่นี้อันนี้คือ เติมหนักไปนิดนึงนะฮะแค่ประมาณนึงแหละไม่หนักมาก นะครับ ก็พอดีมันมีคอนเทนต์ใหม่ๆตรงนี้ช่วงนี้เลยเติมบ้าคลั่งไปหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับไม่ได้เติมอ่ะผมมองว่ามันก็ earn ได้อยู่เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องเติมอย่างแบบผมก็ได้ผมเติมแบบเล่นเอาสนุกไงนะครับแต่ว่าได้เงินด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับ เหมือนเราก็เอาเงินที่ earn นี่แหละไปกลับไปเติมใหม่วนๆดูอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่างถ้า final ไปเสร็จแล้วเงี้ยครับถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนเป็นสายฟรีนะมันก็ได้อยู่กำไรประมาณสัก 7,000 กว่าบาท 6,000 อะไรเงี้ยใน 2-3 เดือนเงี้ยผมว่ามันก็ พอได้อยู่นะครับกับคนที่แบบชอบเล่นเกมเป็นงานอดิเรกแล้วก็แบบได้เงินด้วยมันก็ดีอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อย่างอีกตัวหนึ่งเลยคือที่ผมอยากจะบอกคืออย่างตัวเนี้ย ที่เห็นราคาผมลงนิดนึงอ่ะจริงๆผมพลาดด้วยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ ผมไปมองตลาดว่าแบบเอ้ย ราคาเหรียญอ่ะมันน่าจะขึ้นแล้วผมก็ไปแลกตอนที่ราคามันแบบ1เหรียญต่อประมาณ 1,000 Aetheryte อ่ะ แต่ที่ผมขายไปตอนเนี้ยผมขายตอนที่ประมาณ400กว่าหรือ300เองนะต่อ1เหรียญ Aetheryte ต่อ1เหรียญอ่ะ นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมขายเองอ่ะมันขาดทุนด้วยการอัตราแลกเปลี่ยนผมไปเยอะแล้วอ่ะประมาณ 60% ได้อ่ะมันเยอะอยู่นะครับ ซึ่งตัวเองมันก็เป็นประสบการณ์ผมด้วยนะครับว่าอย่างเช่นแบบถ้าเกิดอยากขายอ่ะ <laughs> เราควรจะขายเลยไม่ควรจะดองไว้นะครับ ก็เป็นlearning ไปไม่เป็นไรฮะก็ถือว่ามาแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวผมทำเป็นตารางข้อมูลไว้เบื้องต้นนะว่าอย่างเช่นแบบลานประลองหรือว่า หุบเขาลาวากับลานประลองเนี่ย มันผลตอบแทนประมาณไหนนะครับก็ ถ้าสังเกตดูครับผมมองว่าแบบ rank มาตรฐานเลยอะถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นแบบสายฟรีมันควรอยู่ประมาณสัก 3-1% อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่งถามว่าน้อยไหมจริงๆผมมองว่าก็ไม่น้อยนะครับ ครับผมในส่วนตรงนี้ครับผมลองทำเป็นตาราง Excel แยกอีกทีนึงเนอะแล้วก็เดี๋ยวผมเอามาโชว์ให้ดูว่า ผมลองคำนวณแบบ forecast คร่าวๆดูนะครับว่าอย่างแบบ อัตราการแลกเปลี่ยนเนี่ยใช้สักประมาณ400 Aetheryte นะครับแลกเป็น1 NKA เนี่ยเราจะได้เงินอยู่ประมาณสักประมาณเท่าไหร่นะครับ โดยราคาตัวนี้เองครับผมเอามาอ้างอิงประมาณวันที่1นะครับ1สิงหาเนาะในการที่เอามาใช้ตัวนี้นะครับก็คืออย่าง1 NKA เนี่ยอยู่ประมาณสัก 0.2 นิดๆนะครับ แล้วก็ราคา MBX เนี่ยอยู่ประมาณ200 กว่านะครับเพราะว่าที่ต้องเอาราคาตัวนี้มาด้วยครับ เวลาที่เราซื้อขายเหรียญพวกนี้มันจะแปลงตรงกับพวก MBX นะครับก็คือเราต้องเอา MBX อะมาคูณคำนวณคูณกลับเข้าไปด้วยนะครับเพื่อจะรู้ว่ามันเป็นสักเป็นเงินบาทมันเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างส่วนตัวนี้เลยครับถ้าเกิดแบบ <coughs> การต่อสู้อะไอตัว 3v3 อย่างเงี้ยถ้าเพื่อนอยู่ได้ประมาณ 1% นะครับทุกวีคเลยเนาะ โดนรายได้ของเราครับมันสักหักค่าธรรมเนียมแล้วอ่ะมันอยู่ประมาณสัก600 บาทโดยประมาณนะครับแต่ถ้าเกิดเราแบบ ไม่ได้แบบขนาดนั้นเราอยู่ประมาณสัก 5% 3% เนี่ยมันก็ได้ประมาณสัก300 400ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดในการช่วงที่ จบซีซั่นอย่างเงี้ย เราก็จะได้เยอะขึ้นมานิดนึงนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกเนอะ ว่าตัวของ 3v3 เองนะครับ กับตัวของซีซั่นอ่ะ มันสามารถรับใน week เดียวกันได้นะครับเพราะว่ามันตัดไม่พร้อมกันเนอะ ถ้าเกิดใน week สิ้นใน week ของตัวสิ้นเดือนเองครับสิ้นซีซั่นเนี่ยเราจะได้เบิ้ลคูณ2เลยก็คืออย่างเช่นเพื่อนๆอยู่ 1% อ่ะก็คือจะได้13 NKA อย่างเงี้ยกับ20อย่างเงี้ยก็คือได้มาเลย33นะครับก็คือเงินตัวเนี้ยมันก็ได้เป็นเบิ้ลมาเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวของ Emergent นะครับ Emergent เนี่ยมันจะรับได้แค่1อย่างนะครับเพราะว่ามันตัดซีซั่นกับตัด week พร้อมกันเลยเนาะ แต่ว่าตัวนี้เองครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ได้ในระดับที่ไม่เกิน top 100นะ เราจะได้ประมาณ week ละประมาณ500นะครับแล้วก็ถ้าเกิดจบซีซั่นเนี่ยได้ประมาณสัก700ถึง 1,100 แล้วแต่นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมมองว่ามันง่ายอาจจะง่ายกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า Emergent อ่ะ มันเป็นการเล่นที่ อยู่ในแค่เซิร์ฟเวอร์เรานึกออกไหมอยู่แค่เซิร์ฟเวอร์เรานะไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับที่อื่นเลยนะครับก็คือถ้าเกิด แนะนำเพื่อนๆเลยอะครับ พยายามที่ยังไม่เคยเล่นเลยเนาะพยายามไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับใหม่ที่สุดล่าสุดอะเราจะได้แบบ เกาะอยู่ใน rank ของกลางๆค่อนบนได้นะครับถ้าเกิดเราไปเล่นเซิร์ฟที่แบบเปิดมาตั้งแต่แรกแล้วอะบางทีเราอาจจะแบบ เหนื่อยมากนะในการที่จะตามแบบพวก Emergent ของพี่ๆเขาอย่างเงี้ยเราจะแบบไม่ถึงแบบ top ไม่ถึง 10% เลยก็ได้เนอะเพราะว่าเรามาใหม่จริงๆอะไรเงี้ยครับ ก็เพื่อนๆลองสังเกตดูมันจะเป็นเซิร์ฟบนๆเนาะ ผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นพวกAqua Area อะไรสักอย่างนี่แหละ นะครับ อย่างเพื่อนๆลองดูนะครับมันจะเป็นเซิร์ฟบนๆนะเป็นพวกแบบพวก Sand Scorpion อะไรพวกนี้ที่อยู่บนๆหน่อยนะครับหรือเป็นพวกเซิร์ฟเวอร์แนะนำอะครับ มันจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ใหม่เกือบที่สุดแล้วนะครับพยายามเล่นเซิร์ฟเวอร์ประมาณนี้นะครับก็คือเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ไปเลย อย่างน้อย Emergent เราเองอ่ะจะได้อยู่ใน rank ระดับ top บนๆได้นะครับ ก็คืออาจจะแบบ ถ้าเกิดไม่ถึง top 100อ่ะสัก3%ผมว่าก็โอเคแล้วก็ได้เงินประมาณหนึ่งแล้วจากการเล่นตรงนี้นะครับ ยิ่งถ้าเกิดเพิ่มเป็นสายฟรีด้วยอ่ะผมมองว่าเป็นไปได้นะครับ ในส่วนถ้าเกิดให้แนะนำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็รบกวนเพื่อนคอมเมนต์บอกกันก็ได้นะครับ ว่าอยากจะให้เพิ่มเติมตรงไหนอะไรยังไงครับ อันนี้ผม ก็มาแชร์ในส่วนของตัวข้อมูลของผมที่ผมพอจะมีเนาะนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมหวังว่าตัวข้อมูลของผมเองนะครับ ที่ได้รวบรวมมานะครับ จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ กับเพื่อนๆที่ อยากจะเล่นเกมนะครับ พร้อมกับหารายได้อีกทางหนึ่งไปด้วยนะครับ แล้วก็ขอกำลังใจนิดนึงนะครับ ขอไลค์นะครับ ขอ Subscribe กับเพื่อนๆนิดนึงด้วยความเมตตาเนอะ ยังไงก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับผม